สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกมโปเกมอนโกนะครับ เดี๋ยวจะไปจับโปเกมอนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ก็จะไปตามล่ากันเลยนะครับ
ไปล่าเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่จะไปสู้กับโปเกมอนนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นก็ขออภัยไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จุดนี้นะครับ ที่จะไปสู้กับโปเกมอนนะเนี่ยครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวจะไปสู้นะครับ มา เดินไปนิด นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปสู้เลยครับ
สู้ได้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวก็
มาสู้นะครับ นี่ครับสนามสู้ ตอนนี้กำลังสู้กับโกแบ็กครับ
แพ้ครับ
แพ้ครับเนี่ย เจอสิริกิติ์นะครับ เจอนกครับ อันนี้วิธีจับนะครับ ก็โยนบอลไปให้โดนตรงหัวมันนะครับ หรือไม่ก็หมุนบอลก็ได้นะครับ ได้ตัวนก ไม่รู้ว่าชื่ออะไร นะครับจะจะอัพล่างนะครับ ตรงนี้ อัพตัวไหนดี ตัวนี้อัพได้เลย นี่นะครับจะจะอัพเป็นอีกร่างหนึ่งก็กดตรงนี้ กดเลยนะครับ นี่ครับ ร่างหนึ่งของนกครับ พัฒนาร่าง นกร่างสองครับตรงนี้
ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และ